คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เรื่องของหวยกันบ้างค่ะมาดูแนวทางการแก้ไขปัญหาหวยแพงรวมทั้งหวยใต้ดินเพราะว่าวันนี้ล่าสุดสำนักงานสลากก็เริ่มเดินหน้ารับฟังความคิดเห็นต่อเลข3หลักซึ่งเป็นหวยรูปแบบใหม่แล้วนะคะเพื่อที่จะเพิ่มทางเลือกใหม่ให้กับประชาชนนักเสี่ยงโชคค่ะ การออกผลิตภัณฑ์ใหม่สลากเลข3หลักสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้เริ่มเดินสายรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก็เริ่มพื้นที่แรกไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะแล้วก็จะมีการกระจายไปยังทุกภูมิภาคต่อเนื่องไปจนถึงวันที่10สิงหาคมนี้ ก่อนที่จะรวบรวมผลรับฟังความคิดเห็นไปเสนอต่อบอร์ดสลากหรือว่าคณะกรรมการสลากเพื่อที่จะเสนอไปต่อที่กระทรวงการคลังและให้ครม.พิจารณาในขั้นต่อไปทั้งนี้สลากเลข3หลักจะมีอยู่4รางวัลค่ะคุณผู้ชมดูตามหน้าจอได้เลยนะคะก็จะ ประกอบไปด้วยรางวัลเลข3ตัวเป็นตรงกับโต๊ด นี่คือรางวัลที่1รางวัลที่2ก็จะเป็นรางวัลเลข2ตัวตรงโต๊ดค่ะแล้วก็จะมีรางวัลแจ็คพอตด้วยเป็นการจับรางวัลพิเศษขึ้นมาโดยจะนำเลขลำดับของผู้ซื้อขึ้นมาจับรางวัลหากไม่มีใครถูกจะสะสมไปงวดต่อไปแต่ไม่ให้เกิน1งวดโดยจะออกรางวัลเดือนละ2ครั้งก็คือวันที่1และวันที่16ของทุกเดือนค่ะ
ครับเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับหวังว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาหวยใต้ดินได้ยกขึ้นมาบนดินซะนะครับ